ประชาชนและสามัลิกิเรื่องความขัดแยง้งแบ่งฝักแบ่งฝ่ายในสังคมพักเพื่อไทยและพักชาติไทยพัฒนาจะจับมือกันคลี่คลายปัญหาของประเทศใหมครั้งนี้โดยการมีส่วนร่วมของทุกคนทุกกลุ่มทุกพักทุกฝ่ายทั้งสมาชิกสภาผูา้แทนราษฎรจากพักการเมืองต่างๆและสมาชิกวุฒธธิสภา เพื่อเลือกนายยกรำตรีและจัดตั้งรัฐบาลให้สําเร็จสามารถบริหารประเทศนําไปสู่การเร่งแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างรวดเร็วการประเวลาออกไปยิ่งทําให้เกิดความเสียหายยิ่งขึ้นการจัดตั้งรัฐบาลได้เร็วเท่าไหร่จะยิ่งแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้รวดเร็วมากขึ้นเท่านั้นเรายืนยันจะทํางานการเมืองอย่างสร้างสรรค์โดยเฉพาะในสถานการณ์การเมืองที่มีความเป็นพิเศษ ดังนั้นการที่จะแก้วิกฤตในครั้งนี้จําเป็นต้องสลายขั้วการเมืองเลิกกันแบ่งฝักแบ่งฝ่ายดึงความร่วมมือจากทุกพักทุกฝ่ายเพื่อนํารัฐธรรมนูญออกจากวิกฤตเพื่อนําประชาชนให้พ้นทุกข์เพื่อสร้างความสมัคคีสมานณฉันโดยถือเป็นวาระของประเทศเรา ขอวิงบอลไปยังพี่น้องประชาชนให้มีความมั่นใจในพักเพื่อไทยและพักชาติไทยพัฒนาและพักการเมืองต่างๆที่มาร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลขอแรงใจที่สนับสนุนในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้เพื่อที่เราจะได้ร่วมกันฝ่าวิกฤตเพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้และเกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนเราหวังจะเห็นความสมัครใของทุกฝ่ายในประเทศ เพื่อช่วยกันแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้สังคมไทยกลับคืนสูส่สถานปกติโดยเร็ววันขอกราบขอบพระคุณครับเชิญคำถามพี่น้องสื่อมวลชนครับขอละ,ะคำถามนะครับเชิญเลยครับด้านด้านขวาม,มือครับ ิดว่าการที่แต่ละพักนะครับได้แสดงเจตจำนงทํางานร่วมกันแล้วก็เป็นหน้าที่ของทุกๆพักนะครับที่จะต้องมาช่วยกันหาคะแนนเสียงในการที่จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีให้ได้เกิน376เสียงนะครับในการที่จะโหวตในอาทิตย์หน้านี้ดังนั้นก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละพักไม่ว่าจะเป็นพักเพื่อไทยหรือวันนี้พอพักชาติไทยพัฒนาเราตอบรับคําเชิญของพักเพื่อไทยแล้วเราเองก็ต้องพยายามช่วยกันนะครับหาคะแนนเสียงเพื่อที่จะได้ช่วยกันโหวต แล้วก็ทําให้เกิดการจัดตั้งรัฐบาลได้ในโอกาสแรกให้เร็วที่สุดนะครับดังนั้นไม่น่าจะเป็นปัญหานะครับครับมีไหมครับไม่มีแล้วเชิญครับเชิญครับ่ี่านเรื่ะเอาเราในครกาเป็นหลอกในเรื่องของการว่าให้เป็นสายคาอองครับสำหรับคำถาม เรื่องข้อกังวลของสวบางส่วนที่เห็นว่าพักเพื่อไทยเองนะครับได้ไปพูดคุยกับพักก้าวไกลแล้วจะมีความกังวลว่าจะมีการดึงเข้ามาร่วมรัฐบาลในช่วงหลังเนี่ยผมกลับเรียนด้วยความเคารพยิ่งนะครับเรากับพักเก้าวไกลเนี่ยพยายามที่จะจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันโดยมีพักก้าวไกลเป็นแกนนําในการจัดตั้งรัฐบาลผลการ ทำหน้าที่ของพวกเราในนาม8พักร่วง312เสียงทุกท่านทราบอยู่นะครับว่าไม่ประสบผลสําเร็จได้รับการไม่ได้รับการสนับสนุนจากเสียงในรัฐสภาพักเพื่อไทยได้รับการส่งมอบจากพักเก้าวไกลให้มาเป็นแกนนาในการจัดตั้งรัฐบาลภายใต้เงื่อนไขของ8พัก312เสียงเอ็มูยเดิมนะครับเราพยายามอย่างถึงที่สุดนะครับ ถึงที่สุดที่จะขอคะแนนจากทุกภาคทุกฝ่ายเพราะใน312มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วถ้าเราเดินทางเดิมนะครับเราก็ได้มาแค่324คงไม่มากกว่านั้นเพราะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็ต้องหาความร่วมมือจากทุกพักทุกฝ่ายนะครับจากการที่เราไปสอบถามไม่ว่าจะเป็นรายบุคคลนะครับสม,สมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรสมาชิกวุฒิสภาและพักการเมืองที่เราทำอย่างเปิดเผยนะครับ และเน้นย้ำผมต้องขออญัตอนุญาตใช้เวทีนี้กับเรียนด้วยความเคารว่าที่เราทําอย่างเปิดเผยเนี่ยเพื่อเราต้องการคําตอบที่เปิดเผยว่าทํำไมเขาถึงไม่ลงคะแนนให้กรณีที่เราจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคก้าไกลคําตอบชัดครับคําตอบชัดไม่ว่าจะมีมาตรา112จะแก้ไขไม่แก้ไขหรือไม่เนี่ยสีพักการเมืองตอบชัดว่า ไม่สามารถร่วมรัฐบาลได้ไม่สามารถลงคะแนนให้ได้มีเพียงหนึ่งพักการเมืองเท่าเองครับที่บอกว่าถ้ามีการปลดล็อกเงื่อนไขไม่แตะต้องไม่แก้ไขประมวลกฎหมายยาม,มาตรา112่อ1เนี่ยเขาสามารถเข้าร่วมรัฐบาลได้นี่คือคําตอบที่ชัดมากเราเองก็มีความจําเปนน็นนะครับที่จะต้องหาคะแนนหาเสียงเพิ่มจากพรรคอื่นภายใต้เงื่อนไขว่า ถ้ามีพรรคเก้าไกลอยู่ร่วมการจัดตั้งรัฐบาลจะไม่ได้คะแนนการบริหารจัดการในเรื่องนี้เนี่ยเราเองจำยอมที่จะต้องทำนะครับจำยอมที่จะต้องทำเราไม่เคยเกลียดพรรคเก้าวไกลเราไม่เคยปฏิเสียงีแต่ปฏิเสธเสียงพี่น้องประชาชนที่ให้มาแต่รัาการอย่างนี้ถ้าพรรคเพื่อไทยไม่เดินหน้าทำอะไรเลยเนี่ยปล่อยให้บ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้เนี่ยเท่ากับปฏิเสธความรับผิดชอบต่อพี่น้องประชาชนและต่อประเทศชาติบ้านเมือง เพราะฉะนั้นการที่เราจะแสวงหาเสียงเพิ่มเติมขึ้นเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมที่เราได้รับมอบหมายส่วนเรื่องของสอวอนะครับที่มีข้อกังวลเนี่ยหลังจากที่เราเดินหาเสียงนะครับในนามของพักเพื่อไทยกับพักร่วมอื่นๆที่เราประกาศไปแล้วเนี่ยโดยไม่มีพักกล้าวไก่การที่เราไปพูดคุยกับทุกพักนะครับ ทุกบุคคลทุกส่วนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกล้าวไกลหรือพรรคใดๆเนี่ยเพื่อขอคะแนนในการพริจารณามาโหวตนายกรัฐมนตรีนะครับไม่ได้มาจัดตั้งรัฐบาลนะครับเพราะว่าเราติดล็อกรัฐธรรมนูญวิกฤตรัฐธรรมนูญที่มันมีล็อกอยู่ตรงนี้เนี่ยต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายเราก็พยายามที่จะขอให้ทุกพรรคทุกฝ่ายมามีส่วนร่วมซึ่งเป็นเอกสิทธิ์นะครับแต่เราก็พยายามทําหน้าที่ถึงที่สุดเพราะ,ะนั้นการเดินทางไปพูดคุยกับทุกพรรค เช่นกรณีพรรคเก้าไกลเมื่อวานเนี่ยเป็นเจตจำนงเพียงเพื่อไปสอบถามขอความร่วมมือว่าเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนที่เราจะมาปลดล็อกรัฐธรรมนูญในเงื่อนไขของรัฐธรรมนูนนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราเจตนาที่จะทําเราไม่ได้ไปเชิญชวนพรรคก้าวไกลให้มาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลไม่มีพันธสัญญาว่าจะต้องเอาพรรคก้าไกลมาร่วมรัฐบาลหลังจากนี้เพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่าความกังวลของสวบ,บางส่วนที่ท่านพูดถึงเนี่ย เราสามารถที่จะตอบคําถามได้โดยพฤติการพฤติกรรมนะครับที่เรากระทาอยู่ขณะน,นี้และให้ความมั่นใจเขาให้ความมั่นใจกับทุกภาคส่วนผม,มเชื่อว่าน่าจะได้รับการยอมรับครับผมขออนุญ,ญาตนะครับขออนุญ,ญาต <c oughs> ต้องต้องเรียนว่าการไปเมื่อวานนี้เนี่ยไม่ใช่สิ่งผิดปกติที่พักเพื่อไทยกําลังดําเนินการเพราะอย่างที่ท่านหัวหน้าพูดเราไปทุกพักทุกฝ่ายทุกคน นะครับทั้งสาภาผู้แทนราษฎรและทั้งวุฒิสาภาเพราะนั่นคือการปฏิบัติที่เป็นจริงที่สะท้อนว่าเราต้องการที่จะสลายข้วความกันแย้งในทุกพัคการเมืองแต่เรียนยืนยันแย่อย่างหนึ่งว่าการไปเมื่อวานไม่ใช่ไปเชิญพักก้าวไก่มาร่วมรัฐบาลเพราะเราชัดเจนอยู่แล้วว่าตั้งแต่ตอนที่เราแยกกันใน m o u พรรคก้าวไก่ไปเป็นฝ่ายค้านพักเรามาร่วมมาตั้งรัฐบาลนะครับ พราะนั้นสิ่งที่ไปเมื่อวานก็คือการรับฟังความเห็นนะครับเพื่อที่จะให้การตั้งรัฐบาลครั้งนี้เนี่ยสามารถที่จะสร้างมิติการเมืองใหม่อย่างที่กล่าวไปก็คือว่าพักพักเพื่อไทยและพักก้าวไกลหรือพักฝ่ายรัฐบาลกับพักฝ่ายค้านเนี่ยเราอยู่ในสภาเราจะทํางานการเมืองอย่างสร้างสารรค์นะครับเราไม่ได้คิดว่าถ้าเป็นเพื่อไทยหรือเป็นก้าวไกลหรือเป็นรัฐบาลหรือเป็นฝ่ายค้านแล้วเนี่ยจะต้องทําอะไรที่ตรงกันข้ามเสมอ เราเรียนยืนยันไปแล้วและก็ได้พูดกับทางพรรคเก้าไกลไปแล้วว่าอะไรที่เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ี่พี่น้องประชาชนเราทําได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องมาตาลการแก้ไขมาตา112และเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถาบันหลักของประเทศเพราะนั้นจากจุดยืนนี้ที่เราพูดมาตลอดผมไม่เชื่อว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภา,สภาหรือกลุ่มองค์กรต่างๆที่เราอยากขอความร่วมมือกันจะมีปัญหา และอีกประเด็นหนึ่งที่เราได้พูดอย่างชัดเจนก็คือว่าวันนี้เราจัดตั้งการเป็นรัฐบาลในมิติใหม่ไม่ใช่เอาเรื่องผลประโยชน์ของพรรคการเมืองเป็นที่ตั้งแล้วมาแบ่งแยกแข่งขันในเรื่องที่จะใครจะครองกระทรวงไหนวันนี้สิ่งที่เราต้องการอันดับแรกเลยก็คือการแก้ไขวิกฤตของประเทศเราขอให้เลือกให้ความไว้วางใจกับพรรคเพื่อไทยและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย เราจะเป็นแกนนําในการประสานงานเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าทุกพักทุกฝ่ายที่เราเชิญมาเขาให้ความไว้วางใจและความเชื่อมั่นว่าทีมงานของพรรคเพื่อไทยนั้นมีคุณสมบัติมีคุณภาพพอที่จะช่วยกันนําการแก้ไขวิกฤตของประเทศขอบคุณครับครับขอเชิญด้านนี้ครับเมื่อเมื่อทางเพื่อไทยประกาศการสลายทั่วครับตอนนี้เหลือสามพักหลักก็คือประชาธิปัตย์รวมไทยสร้างชาติแล้วก็พรรครัฐเนี่ยทำไมเราถึงไม่เชิญที่จะไป พูดค <c oughs> ุยเพื่อดึงมาร่วมรัฐบาลครับว่าใหญงน้อยเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะการณนตีเสียงสวได้เลยก็อย่างที่เรียนนะครับเราไม่ได้ไปเรียนเชิญใครร่วมรัฐบาลชัดเจนทุกอย่างแต่สิ่งที่เป็นปัญหาอัับแรกคือเชิญให้มาช่วยกันโหวตให้ความไว้วางใจกับพรรคเพื่อไทยและแกนและคนดิเดตนายกัฐมนตีของเราทุกพรรคเนี่ยเราไปพบหมดแล้วครับได้คุยแล้วทั้งหมดทุกกลุ่มแต่ว่ากระบวนการต่างๆที่จะมาสู่ขั้นตอนที่เป็นข้อสรุป

และเราก็ได้พูดถึงสถานการณ์พิเศษกับเจตจำนงพรรคเพื่อไทยแล้วเราก็ให้แต่ละฝ่ายที่เราไปคุยทุกฝ่ายเหมือนกันเหมือนจะพรรก้าวไกลคือให้ไปแต่ตองและคิดเพราะยังมีเวลาในการที่จะโหวตอีกหลายวันแต่เราบอกแล้วว่าเราไม่หยุดสิ่งที่เรากําลังคิดและกดำเนินการเพราะฉนั้นเราไม่ได้ต้องการคําตอบรอชัดเจนว่าจะต้องทําหรือไม่ทําวันนี้เราทําคู่ขนานกันไปสิ่งที่เราวาง ในการดําเนินการพักไหนพร้อมเราก็สามารถเปิดได้ทีละพัก mm hmm. ก็จากวันนี้ไปก็ถ้าพักไหนพร้อมเราก็ยังเปิดได้ทุกพักคุยหมดแล้ว mm hmm. แต่ว่าเราไม่ได้ไปคาดคั้นว่าต้องตอบเราอย่างนั้นอย่างนี้นนก็คือให้แสดงเจตจํานงแล้วถ้ายังไม่พร้อมก็พิสูจน์ให้เราเห็นในวันที่เลือกนายกตุนตรีก็คุยสถานการณ์กับคุยเรื่อง การโหวตนายกให้ความไว้วางใจเราผมว่าชัดเจนนะครับที่พูดนีชัดเจนทุกพักทุกฝ่ายทุกกลุ่มคงไม่มีคําถามเหล่านี้อ,อกีกททอก็อยู่ในกระบวนการครับรอผมว่าเรายังรอได้ถึงวันที่ประธานรัฐสภาเลือกวันให้โหวตนายกรัฐมนตรีแล้ววันนั้นนะเป็นความเป็นจริงที่จะให้ทุกคนได้เห็นว่าใครร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีได้ ถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นนายกมันตรีจากนั้นไปก็คือการจัดตั้งรัฐบาลก็จะได้เห็นว่าจะมีใครบ้างเดี๋ยวเชิญด้านานี้ด้วยครับผมผมขออนุญาตเพิ่มเติมประเด็นนี้นิดหนึ่งครับเพื่อจะได้มีความเข้าใจร่วมกันคือหนทางการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราพยายามหาทางออกที่ดีที่สุดสําหรับความต้องการของพี่น้องประชาชนนะครับอะไรที่เป็นความต้องการส่วนใหญ่ที่เราพยายามจะทําได้เราก็พยายามหาทางเลือกนั้นเป็นทางเลือกอันดับแรกสุดเช่น ไปเจรจาให้พักการเมืองและสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยเขาได้มาลงคะแนนเลือกนายกให้เราโดยไม่มีเงื่อนไขในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันถ้าเงื่อนไขนี้มันสําเร็จนะครับสิ่งที่เราวางแนวทางกัดจ้าง,งรัฐบาลไว้มันก็สามารถตอบสนองความต้องการส่วนใหญ่ของพี่น้องประชาชนได้อันนี้เป็นทางเลือกที่เราพย็อย่างนะครับแต่ถ้ามันไม่ได้หน้าที่ของพรคเพื่อไทยขณะน,นี้คือต้องตั้งรัฐบาลให้สําเร็จนะครับ เราจะทําให้มันคาลาคาสังแบบนี้ไม่ได้ก็ต้องมีทางเลือกอื่นทางเลือกอื่นที่เป็นไปได้เราก็ต้องพยายามแสวงหาบนพื้นฐานของประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติเป็นหลักกันนะครับเรายอมรับนะครับว่าเพื่อไทยเราเนี่ยเราใช้ต้นถุงสูงมากในการทํางานครั้งนี้เพราะสิ่งที่เราคาดหวังเนี่ยเรารณรงค์ให้พี่น้องประชาชนมอบความไว้วางใจให้เราเรื่องของแหล่งสไลด์ได้เสียงมากกว่า250รเสียงขึ้นไป แต่เราทําไม่สําเร็จเราเองทําไม่สําเร็จเราต้องยอมรับนะครับในการทําไม่สําเร็จเนื่อเมื่อสถานการณ์เป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็ต้องใช้สถานการณ์อย่างนี้ข้อที่จริงอย่างนี้มาบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้เท่านั้นเองครับครับจะด้านนี้ครับ น<ท>ายกแล้วมีความเป็นไปได้ที่มีว่าจะเินมาร่วมรัฐบาลการจัดตั้งรับฐบาลมีเสถียรภาพนะครับต้องเป็นเสียงข้างมากภายใต้ที่เราพูดคุยกับทุกพักการเมืองเนี่ยเราสร้างความมาั่นใจว่าเรามีเสียงข้างมากแล้วนะครับทุกพักถึงมาร่วมกับเราได้หลายพักมีเงื่อนไขว่าเป็นเสียงข้างน้อยนี่เขาจะไม่ร่วมรัฐบาลเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพูดคุยเบื้องต้นเนี่ยเรา ให้คํารับรองว่าเรามีเสียงข้างมากก็คือเกินกึ่งหนึ่งอยู่แล้วส่วนจะเป็นเสียงข้างมากเด็ดขาดถึง300หรือไม่นะครับ280 290หรือไม่เนี่ยอยู่ขั้นตอนที่เรากําลังทํางานกันผมเรียนด้วยความเคารพนะครับพักเพื่อไทยมีข้อจํากัดในทางเลือกมากเราเสนอทางเลือกพยายามทําทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับบนพื้นฐานที่มีความเป็นไปได้แต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้เนี่ยทางเลือกต่อมาเราก็ต้องเลือกนะครับเราต้องเลือก เพราะเราเชื่อว่าถ้าเราทําทางเลือกนี้ได้จัดตั้งรัฐบาลได้ไม่ใช่เพื่อเรานะครับเราจะทําเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองผลการทํางานตรงนั้นจะเป็นเครื่องพิสูจน์ในฐานะพักร่วมรัฐบาลกับพักเพื่อไทยและพักเพื่อไทยเราก็มีความมั่นใจว่าประเทศมาต้องกลับมาการแบ่งขั้วการแบ่งสีนะครับการทําหน้าที่ร่วมกันการสร้างวัฒนธรรมเพียงแต่บางเรื่องบางราวเนี่ยถ้าเราไว้สามารถควบคุมได้ในฐะาน่าเป็น ผู้นำนะครับเอาทุกฝ่ายมาร่วมมือกันนะี่ยผมก็เชื่อว่ามันก็อาจจะเป็นทางเรื่องหนึ่งที่จะทําให้ประเทศมันเดินหน้าได้ครับผมผมผมเรียนเรียนอย่างนี้นะครับว่าขอเรียนเพิ่มเติมจากที่ท่านหนุหน้าพูดก็คือว่าเราเริ่มต้นจากร้อยสี่สิบเอ็ดจากวันนั้นถึงวันนี้คือกระบวนการทํางานของเราที่เห็นเป็นรูปธรรมถึงวันนี้สองร้อยสามสิบแปดเรายืนยันมาตลอดนะครับว่าเราเกินกึ่งหนึ่งแล้วเรื่องเนี้ย มันต้องทําให้ชัดเจนให้เห็นแต่เรามีเวลาจนถึงวันที่สิบเจ็ดที่จะปะัดรอให้ประธานรัฐสภาเลือกประชุมผมยืนยันกับท่านว่าก่อนถึงวันเลือกนายกมนตรีเราจะมีเสียงทั้งหมดให้ท่านได้เห็นว่าสามารถเลือกนายกมนตรีจากเราหมวนเดียวจบได้โอเคนะครับขบ่าเคนะครับจบ ก็ได้ความขอบคุณนะครับสําหรับเสียงของพี่น้องประชาชนคือเราเป็นผู้แทนประชาชนนะครับเราเป็นองค์กรทางการเมืองที่อาสามารับใช้พี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนเป็นเจ้าของอํานาจแลิที่ปไตยนะครับทุกเสียงทุกคำวิพากษา์วิจารณ์เรารับฟังนะครับเรารับฟังชวนจะถูกใจไม่ถูกใจนั้นก็ขึ้นกับวิธีคิดฐานจิตของแต่ละท่านแต่ละคนเราก็ยินดีที่จะรับมาอะไรที่มันเป็น สิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับก็นํา,านมาปรับใช้อันไหนที่มันไม่เป็นประโยชน์เราก็ควรจะฟังและผ่านๆไปเพราะเราไปปิดกัน้นการ,สรแสดงความคิดเห็นไม่ได้นะครับขอบพระคุณครับขออนุญ,ญาตเราปฏิเสธความคิดของคนที่เห็นแตกต่างไม่ได้สิ่งที่วันนี้พักเพื่อไทยยืนยันแล้วก็จะได้รับการมองให้เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่เรามีความตั้งใจที่จะสลายความขัดแย้งจริงๆ เพราะนั้นผมคิดว่าเรามีหน้าที่ที่จะต้องทํางานและก็พิสูจน์ความเป็นจริงและความจริงใจของเราในการที่อยากจะแก้ปัญหาประเทศอยากจะแก้วิกฤตและก็อยากจะสลายทั้งหมดผมว่าความตั้งใจและการทํางานของพรรคเพื่อไทยจะเป็นบทสรุปในอนาคตเราได้เรียนไปแล้วว่าถ้าเราคิดไม่ดีต่อประเทศหรือเราตัดสินใจอย่างไรก็ตามถ้าประชาชนส่วนใหญ่ไม่รับไม่เห็นด้วย เราก็พร้อมจะรับผิดชอบอยู่แล้วกับสิ่งที่เราตั้งใจทํานะครับครับขอด้านขอบพระคุณครับสายมือผมสุดท้ายท่านท่านหัวหน้าครับสุดท้ายจริงๆครับครับก็ถามว่าสสของพรรคเก้าวไกลใช้เฟซบุ๊กในการสอบถามความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ถือเป็นช่องทางที่ดีนะครับเราเป็นผู้แทนประชาชนเนี่ยเราควรจะฟังเสียงประชาชนในการใช้ในการประกอบในการตัดสินใจก็เป็นช่องทางที่ดีนะครับแต่การรับฟังความเห็นเนี่ยเพียงส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับใช้ประกอบการตัดสินก็ต้องคำหนึ่งพอสมควรประชากรประชาชนไทย67ล้านคนนะครับ67ล้านคนแล้วในแต่ละพักการเมืองก็มีผู้สนับสนุนของตนเอง ที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนและผมก็เชื่อว่าคนอีกกลุ่มหนึ่งที่พร้อมที่จะพิจารณาและตัดสินในอนาคตมันก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มค่อนข้างมากด้วยนะครับกลุ่มผู้สมนุนแต่ละพรรคการเมืองก็เป็นส่วนเสียงส่วนหนึ่งนะครับไม่เกิน30ไม่เกินร้อยละสามสิบเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก็รับฟังนะครับรับฟังหมายถึงว่าถ้าก้าวไกลมีข้อเสนออย่างไรนะครับโดยเฉพาะจากฐานประชาชนเราก็ยินดีรับฟัง ก็ตอบเรามาว่าไม่สามารถที่จะสนุนได้เราก็จะใช้แนวทางที่เรามีทางเลือกอื่นๆในการทํางานต่อไปไม่ได้ยึดติดไม่ได้อ้างเข้าไกลนะครับด้วยความเคารพจริงๆอย่าไปพูดทํานองว่าพักเพื่อไทยเองเนี่ยไปเล่นละครเพื่อเอามาเป็นข้ออ้างในการที่จะไปร่วมกับพักการเมืองอื่นอันนี้ก็ขึ้นกับสิ่งที่ทุกท่านวิพัควิจารณ์แสดงความเห็นไปแต่สิ่งที่เราทำเนี่ยเราทําในความเป็นจริง บนพื้นฐานของข้อเสนอแนะไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการนะครับคนที่อยู่ในวงการการเมืองที่มีช่องทางที่ควรจะเป็นเสนอให้เราเราทำทุกช่องทางถ้าเราไม่ทำเราจะถูกตำหนินะครับถ้าทำแล้วได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็ใช้ประกอบในการตัดสินใจที่จะเดินหน้าในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลนะครับ,ขอบ,รบขอบคุณครับขออนุญาตจบการแถลงข่าวนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เรียวกดอยู่ไหวด้ทาง